ไม่ว่าจะทำอะไรอะไรก็ถ่าย <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ อย่าเพิ่งหนีกันนะ แซ่บ ไม่มีใครชมก็ชมเอง อร่อย ฝีมือตัวเองอร่อยมาก มา ใครยังไม่ได้กินข้าวก็มากินด้วยกันนะคะ ตักข้าวตักอะไรมากินพร้อมกันค่ะ ได้อีหยังกินกันเนาะเที่ยงเนี่ย ทางนี้ก็รีบกิน รีบไปรับลูก <laughs> ถ้าไม่กินไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหิว ช่วงนี้ไม่ได้พักเลยค่ะพักผ่อนเลย ค่ะ เสมอละ อร่อยมาก มา คำนวณงานน้ำกันเนี่ย แบบนี้ หรือว่าเป็นเพราะเราหิวข้าว ถ้าเราหิวข้าว กินอะไรก็จะอร่อย เด็กๆก็ชอบนะคะ ผัดกะเพราอ่ะ กะเพราหมูสับ ถ้าเด็กๆกินเด็กๆก็ว่าอร่อยมาก แม่อร่อยมาก อร่อย แต่แม่นานๆกิน นานๆทีกินเนี่ยได้ ไม่กินบ่อยกินไม่ได้ ถ้าส้มตำมาให้กินทุกวันกินได้ ช่วงนี้เปิดเทอมแล้ว แม่ๆหลายๆคนก็คงจะยุ่งนะคะ ทำงานด้วย รับลูกด้วย โรงเรียนเปิดแล้ว จะหมดแล้วค่ะทุกคน อร่อย พอทำคลิปแล้วก็อะไรก็เป็นคลิปหมด ในหัวสมองมีแต่คลิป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  คลิป หมด จอด อาหารเที่ยง จะเป็นอาหารบ่าย บ่ายสองแล้วมั้ง กินเสร็จสักพักก็ไปรับพี่ออกัสไอเดีย พี่ออกัสไอเดียเลิก 3:30ค่ะนี่ เดี๋ยวเสาร์ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ น่าจะเลิกปกติ เลิก 4:30เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีเรียนพิเศษเย็นนะคะ ถ้าไม่ได้เรียนพิเศษเย็นก็จะเลิก 3:30เรียนพิเศษเย็นเลิก 4:30แล้วเสาร์หน้าก็น่าจะได้เรียนพิเศษ เช้า 8:30ถึงเที่ยงนะคะ ถึงเที่ยงครึ่ง วันเสาร์ หมด หมด อร่อยมาก ขออนุญาตกินน้ำนะคะ อิ่มค่ะ สบายท้อง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจคือสิ่งสำคัญค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ